สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีวิธีการตรวจสอบหรือตระหนักดูสภาวะคลื่นความถี่ภายในของเรานะคะ ครูจะเรียกเขาว่ากระจกส่องโชคชะตานะคะ ในเวลาที่เราเห็นใครบางคนทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักก็ตาม เขารวยมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น มีสุขภาพร่างกายที่ดูดีแข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม เขามีระบบการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตเขานี่เพิ่มมากขึ้น ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าจักรวาลกำลังถามเราผ่านสิ่งที่เราเห็นได้ยินและสัมผัส และความรู้สึกของคุณคือคำตอบอัตโนมัติที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล เห็นไหมคะว่า ภายในของเราความอุดมสมบูรณ์ของเราทำงานผ่านความรู้สึกของจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกก็ผสานงานร่วมกับจักรวาลนะคะ เมื่อเรารู้สึกอิจฉา ริษยา ตำหนิ คอมเพลน หรือเขาไม่คู่ควรอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเนกาทีฟ จิตใต้สำนึกของเรามันส่งข้อมูลไปยังจักรวาลว่าเราอ่ะไม่ต้องการสิ่งนั้น เราเลยไม่เคยได้รับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็น แล้วเรารู้สึกยินดีกับพวกเขาด้วยใจจริง รู้สึกมีความสุขกับพวกเขา รู้สึกว่ามีความสุขแทนพวกเขา มันอิ่มเอม มันปิติในใจ คุณกำลังส่งสัญญาณถึงจักรวาล ว่าคุณต้องการแบบนั้นแหละ คุณต้องการเช่นเดียวกันกับสิ่งที่คุณเห็น เพราะทุกคนคือหนึ่งเดียวกันนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยจักรวาลก็จะประมวลผลแล้วส่งข้อมูลกลับคืนมาสู่จิตใต้สำนึกของเรา แล้วหาทางทำสิ่งที่เราต้องการเนี่ยให้มันเกิดขึ้น ทุกคนเห็นการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดไหมคะ ว่าความรู้สึกสร้างความเป็นจริง คนที่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งเศรษฐีระดับโลกนะคะ เขารู้กระบวนการสร้างจากความว่างเปล่า คือใช้พลังจิต พลังเนรมิต พลังจินตนาการ สร้างจากสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ สร้างจากพลังงาน ให้มันกลายเป็นวัตถุสิ่งของที่มันจับต้องได้นะคะ ผ่านความรู้สึกของเราและที่มาของคำว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็คือหนึ่งในกฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อเราเห็นใครมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยมีความรักที่ดีมีชีวิตที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตของเรามันไปรับรู้รับเอา แล้วรู้สึกยินดีกับเขา ปิติอิ่มเอิบ แล้วจินตนาการเสมือนว่าสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นกับเรา ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นของของเรา และเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วอะชีวิตเราจะเป็นยังไง เราจะรู้สึกยังไง เราก็คงจะรู้สึกมีความสุขเหมือนกับที่เราเห็นพวกเขามีความสุข นี่แหละคือการใช้พลังงานดึงดูดพลังงาน เราอาจจะยังไม่มีเหมือนเขาในวันนี้ แต่เราสามารถใช้พลังงานจิตของเราเชื่อมโยงกับความสำเร็จของคนอื่นๆ และแสดงความยินดีด้วยใจจริง ไร้เคลือบแคลงเสแสร้งนะคะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะก่อเกิดเป็นพลังงานอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา มันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนความถี่ที่สูง แล้วส่งไปยังจักรวาล จักรวาลก็จะประมวลผลและส่งพลังงานนั้นกลับคืนมาสู่เรา ต้นกำเนิดที่เราส่งออกไป เราสามารถเข้าใจได้เลยว่าในกฎของพลังงานเนี่ยมันไร้รูปลักษณ์แต่มันทรงพลัง พลังงานเราจะสร้างมันขึ้นมาแบบไหนก็ได้ และมันไร้ขอบเขต ไร้ขีดจำกัด มันมีอานุภาพยิ่งใหญ่ และจริงๆเราทุกคนก็ใช้พลังงานกันอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราอะไม่รู้ตัว เราทุกข์ เราเศร้า เราผิดหวัง เราล้มเหลว เรารู้สึกขาดแคลน สิ่งเหล่านี้คือพลังงานเช่นเดียวกัน แล้วมันก็เลยดึงดูดความจน ความทุกข์ ความเศร้า ความขาดแคลนมาสู่ชีวิตเรา สังเกตดูสิเวลาที่เราอะไปฟังเรื่องราวของใคร เกี่ยวกับความทุกข์ เกี่ยวกับการอกหักรักคุด เกี่ยวกับปัญหาที่ย่ำแย่ จิตเรามันจะเศร้า จิตเรามันจะทุกข์ แล้วไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็รับมา เขาไม่รู้หรอกว่าสตอรี่นี้ เรื่องราวเหล่านี้ ประสบการณ์นี้เป็นของใคร เป็นของคนอื่นที่เรารับฟังหรือว่าเป็นของเรา ทันทีที่เราฟังด้วยความรู้สึกสงสาร inner ก็มาความเมตตาก็มา แล้วเราก็เผลอจิตใต้สำนึก มันก็เสพเอาหมด มันก็ดำดิ่งสูบเอาเข้าไปหมดเลย มันเหมือนฟองน้ำไงคะ แล้วมันก็สูบเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกเรา เราก็รู้สึกสงสารคนนั้นจังเลย หลายครั้งเราก็กระโดดเข้าไปในชีวิตเขา กระโดดเข้าไปช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลย จนบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อย เราก็รู้สึกว่ามันหนักจนเกินไป หรือว่าถ้ามันหนักหน่อย เหตุการณ์เรื่องราวที่เราเคยไปรับฟังมา มันก็จะดึงดูดมาเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ เราสังเกตได้เลยว่าเราอยู่ในสังคมแบบไหน สภาพแวดล้อมเช่นไร เราจะกลายเป็นสิ่งแวดล้อมนั้น เราจะกลายเป็นคนที่คล้ายๆที่เราอยู่แวดล้อมนะคะ นี่คือพลังงานเห็นไหม ในแต่ละวันเราลองสังเกตดูชีวิตของเรานะคะ ว่าเราอะรับฟังเรื่องลบหรือเรื่องบวกเยอะกว่ากัน เรื่องความล้มเหลว ความอกหักผิดหวัง หรือว่าเรื่องของความสำเร็จการพัฒนาตัวเอง ความเจริญก้าวหน้าความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราอย่าลืมว่าเขาเป็นเหมือนฟองน้ำ เมื่อเขารับฟังแล้วเขาจะดูดเข้ามาอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทันที ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ ถ้าเราอยู่กับเรื่องไหนซ้ำๆทุกๆวัน เราจะกลายเป็นเรื่องที่เราฟังเราพูดเราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยน mindset ตัวเอง มีสติกับการรับฟังเรื่องราว มีสติกับเรื่องราวที่เราพูดที่เราสนทนากันนะคะ พยายามฝึกจิตตัวเองกลับเข้ามาหาภายในตัวเอง เราพูดแต่สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่า เราพูดถึงในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ สิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบกับชะตาชีวิตโชคชะตาของเราหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรา เห็นใครแล้วใจเรามันรู้สึกอิจฉาใจเรามันรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคกับการที่เราเห็นคนอื่นน่ะมีความสุข จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่บนมาตรฐานของการรักตัวเองนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเนี่ย เราอยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จ มีความรักที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนกับคนที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ตัดสินใคร เราจะไม่อิจฉาใคร และในขณะเดียวกันเราก็จะไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับใคร เพราะการเปรียบเทียบมันคือการด้อยค่าตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย ไม่ดีเหมือนคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรจะทำคือการกลับเข้ามาสำรวจความรู้สึกความคิดของตัวเอง ใส่ใจต่อปฏิกิริยาการรับมือของเรื่องราวเหตุการณ์ผู้คนในแต่ละวันนะคะ เพราะมันคือโชคชะตาอนาคตของเรา เห็นคุณค่าของการมีสติหรือยัง เห็นคุณค่าของการฝึกจิตของเราให้มันอยู่ในความถี่ที่สูงแล้วหรือยังคะ อ่ะ ถ้าใครรู้ใครเข้าใจนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ระวังตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง เมื่อเราเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ เดือนหน้า ปีหน้า หลายปีต่อไป ยังไงเราก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานภายในตัวเองนะคะ ฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตัวเอง ยังไงก็ตามเราจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วทุกๆวันมันก็จะสร้างความสำเร็จให้เรา จนกว่าเราจะไปถึงปลายทางและเป้าหมายของเรานะคะ